ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน นะครับ FC ทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็มาเจอกันเป็นประจำนะครับ หลังหวยออกนะครับผม นะครับ ก็จะมีสูตรหวย นะครับ มาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมีสูตร 2 ตัวล่างนะครับ 4 ชุด ตรงๆนะครับผม ก็จะมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้ดู นะครับ สูตร 2 ตัวล่างสูตรนี้นะครับ ก็จะเป็นสูตรใหม่ นะครับ ในงวดที่แล้วนะครับผม นะครับ สูตร 2 ตัวล่างนะครับ ก็จะมีอยู่2สูตรนะครับ ผมที่เข้านะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คืออีกสูตรหนึ่งนะครับที่เข้า นะครับ เข้าเป็นตัวกลับนะครับผม นะครับ แล้วก็จะมีสูตรเก่าในงวดที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ 2 ตัวล่างเหมือนกันนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ อันนี้จะเข้าตรงๆเลยนะครับ18นะครับ2ตัวล่าง4ชุดนะครับ ผม <coughs> ก็รอติดตามนะครับผม นะครับสำหรับวันนี้ก็มาดูชุดใหม่กันสูตรใหม่นะครับ นะครับผมในการคำนวณสูตรนี้นะครับ <coughs> เราก็จะใช้หลักแสนนะครับ บวกหลักสิบบน บวกหลักหน่วยบน บวกหลักหน่วยล่างนะครับ แล้วก็บวกด้วย6คงที่ นะครับ ได้ผลลัพธ์ก็จะบวกด้วย3นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการคำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับ ต่อไปนะครับผมหลักหมื่นนะครับ บวกหลักหมื่น นะครับ บวกกัน2ครั้ง บวกหลักร้อยบน บวกหลักหน่วยล่างแล้วก็บวกด้วย4คงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์ก็จะบวกด้วย1นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการคำนวณหาผลลัพธ์ใน หลักหน่วยนะครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับ ตัวหนังสือไม่สวยนะครับ วันนี้ก็ ขออภัยนะครับ ผมก็มาดูสูตรนี้กันนะครับผม <coughs> นะครับหลักแสนนะครับก็คือ เลข8 <coughs> เลข8นะครับ บวกหลัก10บนนะครับก็คือเลข3บวกหลักหน่วยบน ก็คือเลข8บวกหลักหน่วยล่างนะครับก็คือเลข3นะครับแล้วก็บวกด้วย6คงที่นะครับ ตัวเลขทั้งหมดนะครับที่จะนำมาบวกกันนะครับก็จะมีอยู่5หลัก นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10 8บวก3บวก8บวก3บวก6นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ28นะครับ เราก็จะได้เลข8นะครับมา1ตำแหน่งนะครับในหลัก10นะครับ8บวกเพิ่มอีก3แต้มนะครับ8บวก3ก็จะได้11นะครับ เราก็จะได้เลข1นะครับมาอีก1ตำแหน่งนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักหมื่นนะครับบวกกัน2ครั้งนะครับก็คือเลข3บวกหลักร้อยบนนะครับก็คือเลข5บวกหลักหน่วยล่างนะครับ ก็คือเลข3นะครับแล้วก็บวกด้วย4คงที่นะครับ ตัวเลขที่นำมาบวกกันนะครับก็จะมีอยู่5หลักนะครับเหมือนกันกับหลัก10นะครับผม นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วย3บวก3บวก5บวก3บวก4นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ18นะครับ เราก็จะได้เลข8นะครับมา1ตำแหน่งในหลักหน่วย นะครับ จากนั้นก็บวกเพิ่มอีก1แต้มนะครับ8บวก1ก็จะได้9นะครับอีก1ตำแหน่งนะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ4ตัวครบ นะครับหลัก10 2หลักนะครับแล้วก็หลักหน่วย2หลัก นะครับจากนั้นก็จับคู่ นะครับก็จะได้88 89นะครับ18นะครับ แล้วก็19นะครับ นะครับผมจับคู่แล้วนะครับก็จะได้ทั้งหมดนะครับ4คู่4ชุด นะครับ ผลที่ออกนะครับ2ตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือ1 9นะครับ ก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้าตรงๆนะครับ1 9ต่อไปนะครับงวดต่อไป หลักแสนนะครับก็คือเลข8บวกหลัก10บนนะครับ ก็คือเลข2บวกหลักหน่วยบนนะครับ ก็คือเลข2นะครับ บวกหลักหน่วยล่างนะครับก็คือเลข9นะครับแล้วก็บวกด้วย6คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10 8บวก2บวก2บวก9บวก6นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ27นะครับ เราก็จะได้เลข7มา1ตำแหน่งในหลัก10นะครับ7ก็บวกเพิ่มอีก3แต้มนะครับ7บวก3ก็จะได้10นะครับเราก็จะได้เลข0นะครับมาอีก1ตำแหน่งนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักหมื่นบวกกัน2ครั้งนะครับก็คือเลข9บวกหลักร้อยบนนะครับ ก็คือเลข4บวกหลักหน่วยล่างนะครับ ก็คือเลข9แล้วก็บวกด้วย4คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วย9บวก9บวก4บวก9บวก4ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ35นะครับ เราก็จะได้เลข5มา1ตำแหน่งในหลักหน่วยนะครับ5บวกเพิ่มอีก1แต้มนะครับ5บวก1ก็จะได้6นะครับอีก1ตำแหน่งนะครับรวมเป็น4ตำแหน่ง4ตัวเด่นนะครับที่ได้มานะครับผมก็คือ หลัก10 2หลักนะครับหลักหน่วยก็2หลักนะครับ จากนั้นก็จับคู่ นะครับก็จะได้7 5นะครับ 76 นะครับ 05 นะครับ แล้วก็ 06 นะครับ จับคู่แล้วนะครับก็จะได้ทั้งหมด 4 คู่ 4 ชุดนะครับ ผลที่ออกนะครับ 2 ตัวล่างในงวดนี้ก็คือ 0 5 นะครับ ก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้า ตรงๆนะครับ ก็คือ 05 ต่อไปนะครับงวดต่อไป หลักแสนนะครับก็คือเลข 4 บวกหลัก10บนนะครับ ก็คือเลข 7 บวกหลักหน่วยบน ก็คือเลข 0 บวกหลักหน่วยล่างนะครับ ก็คือเลข 5 แล้วก็บวกด้วย 6 คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10 4บวก7บวก0บวก5บวก6ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 22 นะครับ เราก็จะได้เลข2นะครับมา1ตำแหน่งในหลัก10นะครับ2บวกเพิ่มอีก3แต้มนะครับ2บวก3ก็จะได้5นะครับ ต่อไปนะครับผมหลักหมื่นบวกกัน2ครั้งนะครับก็คือ เลข7บวกหลักร้อยบนนะครับ ก็คือเลข2บวกหลักหน่วยล่างนะครับ ก็คือเลข5แล้วก็บวกด้วย4คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วย7บวก7บวก2บวก5บวก4ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 25 นะครับ เราก็จะได้เลข5นะครับมา1ตำแหน่งในหลักหน่วยนะครับ5บวกเพิ่มอีก1แต้มนะครับก็จะได้6นะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ4ตัวครบ นะครับหลัก10 2หลักนะครับหลักหน่วย2หลัก นะครับจากนั้นก็จับคู่นะครับก็จะได้2 5นะครับ 26นะครับ55นะครับ แล้วก็56นะครับ จับคู่แล้วนะครับก็จะได้ทั้งหมดนะครับ4คู่4ชุดนะครับในงวดนี้นะครับ ผลที่ออกนะครับ2ตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือ5 6นะครับ ก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้า ตรงๆนะครับ ต่อไปนะครับงวดต่อไป หลักแสนนะครับ ก็คือเลข1บวกหลัก10บนนะครับ ก็คือเลข8บวกหลักหน่วยบน ก็คือเลข7บวกหลักหน่วยล่างนะครับ ก็คือเลข6นะครับแล้วก็บวกด้วย6คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10 1บวก8บวก7บวก6บวก6นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ28นะครับ เราก็จะได้เลข8นะครับมา1ตำแหน่งในหลัก10นะครับ8บวกเพิ่มอีก3แต้มนะครับ ก็จะได้11นะครับเราก็จะได้เลข1นะครับมา1ตำแหน่งนะครับในหลัก10ต่อไปนะครับผมหลักหมื่นบวกกัน2ครั้งนะครับก็คือเลข0บวกหลักร้อยบนนะครับ ก็คือเลข7บวกหลักหน่วยล่างนะครับ ก็คือเลข6นะครับแล้วก็บวกด้วย4คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ0บวก0บวก7บวก6บวก4ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 17นะครับ เราก็จะได้เลข7นะครับมา1ตำแหน่งในหลักหน่วยนะครับ7บวกเพิ่มอีก1แต้มนะครับ7บวก1ก็จะได้8นะครับอีก1ตำแหน่งในหลักหน่วยนะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ4ตัวครบ นะครับทั้งหลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะครับ จากนั้นก็จับคู่นะครับก็จะได้8 7นะครับ8 8นะครับ17นะครับ แล้วก็18นะครับ ผมจับคู่แล้วนะครับก็จะได้ทั้งหมดนะครับ4คู่4ชุดในงวดนี้นะครับผม ผลที่ออกนะครับ2ตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือ1 8นะครับ ก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้าตรงๆนะครับ ก็คือ18นะครับสูตรนี้นะครับก็ทำย้อนหลัง4งวด นะครับเป็นสูตรระยะสั้น นะครับก็ให้ท่านผู้ชมดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็จะมีสูตรหวย นะครับมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นประจำนะครับดูกันฟรีๆนะครับผม ต่อไปนะครับผมงวดประจำวันที่16พฤษภาคมนะครับพ.ศ. 2564นะครับ มาดูกันต่อเลยนะครับผม นะครับหลักแสนนะครับ ก็คือเลข5นะครับ บวกหลัก10บนนะครับ ก็คือเลข7บวกหลักหน่วยบนนะครับก็คือเลข2บวกหลักหน่วยล่างนะครับ ก็คือเลข8นะครับแล้วก็บวกด้วย6คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10 5บวก7บวก2บวก8บวก6ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ28นะครับ เราก็จะได้เลข8นะครับมา1ตำแหน่งในหลัก10นะครับ8บวกเพิ่มอีก3แต้มนะครับก็จะได้11นะครับเราก็จะได้เลข1นะครับมาอีก1ตำแหน่งในหลัก10ต่อไปนะครับผมหลักหมื่นนะครับบวกกัน2ครั้งนะครับก็คือเลข0บวกหลักร้อยบนนะครับก็คือเลข2บวกหลักหน่วยล่างนะครับ ก็คือเลข8แล้วก็บวกด้วย4คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ0บวก0บวก2บวก8บวก4นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ14นะครับ เราก็จะได้เลข4มา1ตำแหน่งในหลักหน่วยนะครับ4บวกเพิ่มอีก1แต้มนะครับ4บวก1ก็จะได้5นะครับอีก1ตำแหน่งนะครับรวมเป็น4ตำแหน่ง4ตัวเด่นนะครับที่ได้มานะครับในงวดต่อไปนะครับ <coughs> นะครับจากนั้นก็จับคู่นะครับก็จะได้84นะครับ85นะครับ14นะครับ แล้วก็15นะครับผมจับคู่แล้วนะครับก็จะได้ทั้งหมดนะครับ4คู่4ชุดนะครับ ก็คือ84 85นะครับ14แล้วก็15นะครับ ก็รอลุ้นนะครับ รอผล <coughs> นะครับรอลุ้นนะครับรอผลในงวดวันที่16พฤษภาคมนะครับพ.ศ. 2564นะครับ นะครับผมจะมาหรือไม่นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับก็ทำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับ ส่วนผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน FC ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย นะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ